เคสวัสดีครับ วันนี้ผมทำพระตื่นได้สำเร็จครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูก่อน ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปเก็บเงินก่อน แป๊บนะครับ อ๋อ ผมทำพระตื่นได้สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ถ้าไม่เชื่อ ดูให้เต็มตานะ ไม่ ทำพระตื่นได้สำเร็จ โคตรอลังการ แต่นี่ยังไม่ตื่นนะ อันนี้เป็นของพระนอน แต่ skill Z พระตื่น ของจริง โอ้โห แต่มันเดินช้านะ จริงๆวิ่งเร็ว เราต้องวิ่ง วิ่ง กดวิ่ง ผมก็มีฮาคิสังเกตนะ นี่ มีได้ด้วยนะ มีได้ด้วย วันนั้นลืมบอกไปว่าผมจะให้ได้ ให้นี้ นี่ มีใครมาบ้าง คอมเมนต์บอกเลย นี่ อู้ โคตรดีใจเลย และพระตุนก็สามารถเดินบนน้ำได้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้ เดี๋ยวพาไปดู ต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ย กระโดดเลย กระโดดเลย อึ๊บ ถึงแม้มันจะยากก็เถอะ แต่ผมก็ทำได้ทุกคน โอ้ รู้ไหมทำได้ไง เพื่อนพาทำทุกคน นี่ ชืบ อะชืบ นี่ นี่ เลือดไม่ลดสักนิด ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ